Uncle Phon Channel and The Gang ภูมิใจนำเสนอ
เหนื่อยเนอะ เอา หมากันเต่า
เอาแบบพายมาลง
นี่ เหนื่อยเงา
ลงมาลงมาคุณโอเองโอ้
เอานอนนอน
แต่ไม่พายมามันจะไปไหน
นี่มือ นี่ เอาเลย อันนั้นก็ไม่พายตกขึ้นมาบ่ได้
ต้อง
เข้าอย่างนี้
ไม่ใช่เลยต้องวัดก้าเหรอ
ปวดหัวได้แล้วเอาขาลง
เอาขาผิด
ตรงไหนกัน
นี่มึงเอง หำเปี้ยแน่มึงเอ้ย
ตัวขันยาวจมน้ำอยู่แล้วอ่ะ
ลึกนะพี่
ถูกแล้ว